สวัสดีครับ ญาติมิตรแฟนคลับ FC นะครับ ทางช่องบ่าวเอกพาแซ่บครับ มื้อนี้บ่าวเอกสิพามาแซ่บต้มยำไก่บ้านครับ นี่ ไก่บ้าน ใส่สมุนไพรเนาะ แล้วก็ตามด้วยหอยขม หรือว่าหอยจูบอีสานเนาะ น้ำจิ้ม ผักสดๆ กรอบๆ เอ้า บ่หลายอย่าห่างครับ มื้อนี้มาลงมือแซ่บกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ซิมต้มไก่ก่อน ซิมมันก่อนเด้อ ฮ้อนอยู่เด้อครับนี่ โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง เอาได้ เอาได้ ใส่สมุนไพร เอามา แซ่บไงครับ หอยขม หอยจูบ โอ้ แซ่บพี่น้อง โอ้ บ่ได้กินโดนนะครับนี่ หอยขม หอยจูบบ้านเฮาเนาะ พี่น้อง แซ่บ ต้มยำไก่บ้าน นี่ก็คัก มาเด้อ มาแซ่บๆ กันครับ มื้อนี้ข้าวแลงครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ช่องบ่าวเอกพาแซ่บเนาะ อยาก ครับพี่น้อง ใส่สมุนไพร นี่ หอยขมบ้านเฮานี่ แซ่บอีหลี แซ่บ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ